คือเขาเคยถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเจอเศษ แล้วรถก็มีอาการเบาดับนะครับรถมีอาการขี่แล้ววูบดับ ก็เลยยกมาให้เราทำนะครับ ไม่น่าจะเดิม สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับ JayVtecShop Channel อีกเหมือนเคยนะครับอ่ะวันนี้เรามาใน อี พี ของ Xmax สามร้อย บ้างคันนี้เลยนะครับคันนี้เลยลูกค้ายกมาจากสระบุรีนะครับ ก็ เอ่อเบื้องต้นเล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆนะก่อนที่จะไปเริ่มเข้าเรื่องกันนะครับ ก็คือเขาเคยถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเจอเศษ นะครับแล้วรถก็มีอาการเบาดับนะครับรถมีอาการขี่แล้ววูบดับเนาะอันนี้ก็เลยยกมาให้เราทำนะครับโอเคก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับก็ฝาก channel เราไว้ด้วยนะครับ JayVtecShop Channel นะครับแล้วก็เพจร้านนะครับ JayVtecShop Jay Vtec Shop Bangsaen นะครับมีสองสาขานะครับ BS Powder Coat นะครับ BBC Big Bike ชลบุรีนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นร้านทั้งรับแต่งสวยงาม ซ่อม Modify นะครับอะไหล่แท้ศูนย์ นะซื้อขายรถทำสี powder coat งานสีเหล็กทุกชิ้นทุกอย่างนะครับรับจัดสภาพรถทุกรุ่นนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนเข้ามาได้เลยคุยกันนะครับรับจบให้หมดนะครับจะออกรถใหม่ป้ายแดงพร้อมแต่งหรืออะไรเนี่ยทักมาได้หมดเลยนะครับเราจัดการให้ได้หมดนะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวนี้พาไปชมครับน่าจะ คิดว่าน่าสนใจนะครับสำหรับหลายๆคนนะที่มี Xmax อยู่อะไรอย่างคันนี้ไม่ยังไม่เยอะมากนะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับไป ตามมาดูครับมาดูหน้าไมค์กันก่อน นะครับว่าคันนี้วิ่งมากี่กิโลแล้วนะฮะ ปึ๊บ โอ้หมื่นสี่เอง นะครับหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตร นะพื้นฐานยังไงไม่รู้นะซื้อมาป้ายแดงหรือว่าซื้อมือสองมาหรืออะไรอันนี้เรายังไม่ได้เช็คลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะวันนี้เราเริ่มบน dyno เนาะก็ตอนนี้นะครับที่ร้านเราเนี่ยมาทำรถกับเรา ถ้าทำเครื่องนะครับถ้าทำเครื่องทำข้าง open นะครับเราจะมีบริการขึ้น dyno ฟรีก่อนทำหลังทำให้นะครับใครไม่ได้บริการตรงนี้ แจ้งตั้งแต่รับรถนะครับบางทีมันยุ่งๆเนาะน้องก็ลืมก็รื้อไปแล้วก็ขึ้น dyno ก่อนทำไม่ทันก็ไปขึ้นหลังทำเอานะครับแต่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้มาแจ้งน้องโน้ตหน้าร้านได้เลยนะครับว่า พี่เจบอกไว้ว่าบอกในคลิปนี้นะครับไว้ว่าขึ้น dyno ฟรี นะครับก่อนทำก่อนทำหลังทำนะครับไม่ว่าจะเป็น X-Max มา Up ซี ซี นะครับขึ้นลูกกำลังอัดทำข้าง Open ทุกอย่าง X-Max Forza Giorno Lead นะครับอยากเห็นความแตกต่างของอะไรที่ใส่ไปวันนี้เราบริการฟรีนะครับโปรโมชั่นปีนี้นะครับปกติเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาไล่ เอ เอฟ ไล่แรงดูแรงม้านะครับสามารถมาได้ นะครับทำที่อื่นมาทำที่ไหนมาไม่รู้แหละรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันไม่ค่อย ดีหรือมันไม่ค่อยสมบูรณ์หรือไม่แน่ใจว่ามันดีหรือมันไม่ดีสามารถมาเช่า dyno เรา หนึ่งพัน บาทนะครับขึ้น dyno วัดแรงม้าวัด เอ เอฟ ให้ นะครับถ้าหัวฉีดบางไปหนาไปทางร้านเรามีบริการขายแยกเพิ่มเติมนะครับพร้อมคำปรึกษาแน่นอนนะครับโอเค วันนี้ขึ้น dyno ก่อนเพราะว่าจะมาวัดดูแรงม้าก่อนนะครับว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ปกติไหม นะแล้วก็เก็บไว้เป็นกราฟก่อนทำหลังทำให้ลูกค้าด้วยนะครับ อ่าเดินเบาไม่อยู่ ไปร้านแรกครับ โอเคครับไม่น่าจะเดิม นะครับดูจากแรงม้าแล้วเนี่ย <coughs> ยี่หกยี่สิบเจ็ดม้าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกราฟครับ เห็นไหมไม่น่าจะเดิม ครับทำไมกราฟขึ้นอย่างนี้ครับเขาน่าจะไล่ยาวไว้เลยแหละ ครับแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่รถเดิมๆนะครับเพราะว่าแรงม้ามันค่อนข้างสูง หรือถ้าเป็นเดิมก็อาจจะมีพวกข้าง Open Cam หรือเปล่า ในรถพี่ปะ
อะไรครับ
คันนี้รถพี่ปะ
ใช่
ทำอะไรมาพี่
ไอ ข้างแท่งแคมหมูสดครับ
อ๋อข้างอ่ะเห็นปะข้าง Open Cam จริงด้วย <coughs> นะครับ นึกว่ารถเดิมๆอันนี้ถ่าย YouTube ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่านึกว่ารถเดิมๆ ก็วัดแรงม้าแล้วนะครับก็อยู่ประมาณยี่สิบหกม้ายี่สิบเจ็ดม้านะครับก็เดี๋ยว เครื่องยนต์ก็คิดว่าน่าจะปกตินะครับก็ถ้าอยู่ในเรทนี้เดี๋ยวลองรื้อดูพี่เขาเคยถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเจอเศษนะครับพี่เขาเลยกลัวว่า ท่อนล่างเนี่ยชาร์ปละลายหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าเศษมาจากอะไรครับก็เดี๋ยวเราวันนี้เราผ่าเลยพี่เขาจะอยู่ดูด้วยเลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเขาอาจจะอัพเป็นเจ็ดหกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารื้อมาเราเจออะไรบ้างครับ ร้อยครับหรือออกมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นไปตามคาดครับเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ มีปัญหา ละลายอะไรเพิ่งจะเริ่มละลายนะครับชาร์ปก็ เนี่ยครับเพิ่งจะเริ่มเป็นรอยนะครับแต่ว่าเครื่องไหม้ เครื่องไหม้ทั้งตัวเลยนะนี่ดูลูก นะครับ เครื่องไหม้ทั้งตัวเลย ข้าง Open Cam ลูกสูบเดิม นะครับโอเคลิ้นตั้ง นะก็เศษที่ที่ลูกค้าเจอก็อาจจะเริ่มเป็นเศษชาร์ปที่ร่อนครับแต่ลูกค้าก็ถือว่าสังเกตดีมากนะครับเห็นไหมข้างบนสวยแต่พอข้างล่างเครื่องเนี่ยไหม้หมดเลย นะครับคันนี้ก็โอเวอร์ฮอลปกติ นะครับก็เดี๋ยวไปดูแข้ง หรือแข้งแล้วยังไม่ได้ล้าง เขาเหวี่ยงใช้ได้ <coughs> เนี่ยครับแข้งก็เริ่มล้างแล้ว นะครับ เลื้อมาเนี่ยแดงหมดเลย อ่าให้บอลเดินไปดูนะครับเลื้อมาเนี่ยแดงหมดเลย นะครับเนี่ยเราก็จะล้างให้ขาวสะอาดก่อนประกอบ นะครับ เขาเบี่ยงไปไหนอะคันนี้เขาเบี่ยงมาดูเลยดิ เขาเบี่ยงไปไหนไม่รู้ อ่ะข้างในดูราคากัน คือเมื่อกี้ลูกค้าอยู่ อยู่รอหรือดูด้วยเลยนะครับอันเนี้ยก็จะบอกว่าดีนะคือลูกค้าอยู่ตอนเรารื้อแต่ลูกค้าไม่ได้รอเสร็จนะครับเพราะว่าไงวันนี้มันเสร็จไม่ทันอยู่แล้วลูกค้าอยู่อยู่ดูตอนเรารื้อคือเราดูพร้อมกันเราเริ่มพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะ ไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะครับไม่มี ข้อสงสัยอะไรให้ลูกค้านะครับเพราะว่ารื้อมาเนี่ยเห็นไหมชาร์จมันเริ่มละลาย นะครับเนี่ยเล็บจิกได้แล้ว นะครับน่าจะเป็นเศษพวกนี้นิดหน่อยครับแต่ไม่ได้หนักนะครับเนี่ยชาร์ปก้านเริ่มละลายข้างล่าง นะครับเป็นเคสอย่างนี้ก็ได้นะครับลูกค้ามานัดวันเข้ามาก่อน พี่ผมอยากให้พี่รื้อแล้วผมดูเลยแล้วตกลงราคากันเลยว่าจะทำอะไรอัพซีซีจะลูกกำลังอัดจะอะไรก็แล้วแต่นะครับตกลงราคากันได้เลย นะแล้วก็รอเสร็จอย่างคันนี้พี่เขาอยู่สระบุรีเนาะก็เดี๋ยวเสร็จเขาให้เราเอารถไปส่งที่สระบุรีด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูยอดคันนี้กันว่าลูกค้าตั้งงบไปเท่าไหร่ครับ โน้ตโน้ต ลูกค้าคันนี้เท่าไหร่ ปิดเพลงก่อนนะ
คันนี้สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งห้าร้อย
คันไหนคัน X-Max ดำ
คันดำ ใช่
เปลี่ยนก้าน
เปลี่ยนก้าน clearance ใหม่
เปลี่ยนก้าน clearance ใหม่ทั้งตัวเหมือนที่เราทำเลยเป็นลูกอินโดลูกกำลังอัด
ใช่ใช่ครับ ใช่ ลูกอินโด
อ่าลูกกำลังอัดอินโดนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จก็ขึ้น dyno เปรียบเทียบกราฟ
ใช่
ก่อนทำหลังทำให้พี่เขาด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วก็รถไปส่งสระบุรี นะครับคลิปนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งนี่รวม ทุกอย่างนะเดี๋ยวลองไล่มามีอะไรบ้าง
อ่า มีขัดข้อ
อ่า
clearance ค่าแรงทำเครื่องครับมีก้านสูบ
อ่า อ่า อ่า
ชาร์ปก้านชาร์ปแทงซ้ายขวาครับ
อ่า
มีปั๊มน้ำมันเครื่อง
ครับ
ซีลข้างข้อซีล ซีลข้างข้อซีลน้ำมัน ตรงซีลปั๊มน้ำอ่าแล้วมีโซ่ราวลิ้น
อืม
โซ่ปั๊ม O-ring O-ring ฝาครอบครอบเครื่องครับ O-ring น้ำแล้วก็ O-ring ท่อน้ำใต้เสื้อ แล้วก็มี O-ring ฝาครอบจานไฟ O-ring ฝาปิดน้ำมันเครื่อง O-ring เฟืองท้าย
อ่า
แล้วก็มียางฝาวาล์ววาล์วไอดีวาล์วไอเสียซีลกั้นวาล์วหัวเทียนครับลูกปืนแคม
อ่า อ่ารวมฮอนฝาด้วยอืมลูกปืนแคมเปลี่ยนด้วยลูกปืน balance เปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วแล้วก็มีประเก็นทั้งตัวเลยประเก็นฝาประเก็นซีลประเก็นใช่ครับทุกจุด
เปลี่ยนทั้งตัวทุกจุด เป็นลูกสูบเป็นลูกอินโด
ลูกอินโดครับ
ลูกแหวนกิ๊บล็อกสลักเนี่ยระเบิดทุกจุด
ใช่เบิร์ทุกจุดเลยเสื้อสูบ
นะครับเสื้อสูบเบิก อันนี้รวมของเหลวแล้วด้วย Speed Oil Racing สี่สิบสองขวด
ใช่
กรองน้ำมันเครื่องแท้
ลอง มันเฟือง
น้ำมันเฟืองโมตูลสองหลอดน้ำยาหล่อเย็นยามาฮ่าแท้ ก็จบงบเท่านี้ครับถ้ารู้สึกว่ารถไม่ค่อย ไม่ค่อยดีแล้วเจอเศษมีเสียงนู่นนี่นั่นนะครับเอามารื้อก่อนนะงบมันจะไม่บานนะครับอย่างเงี้ยก็คือโอ้โหเหมือนได้เครื่องใหม่ทั้งตัวเลยเดี๋ยวไปดูตอนประกอบตอนสตาร์ทกันนะครับว่ามันเงียบแล้วก็ขึ้นแรงขึ้น dyno เนี่ยมันก็จะ หนีกันไม่ได้หลอกกันไม่ได้แล้วว่ารถมันสมบูรณ์ขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับจากที่เราขึ้นกราฟไว้แล้วนะครับในในในช่วงต้น โอเคเดี๋ยวเราไปลุยประกอบเครื่องกันเดี๋ยวมาสตาร์ทกันครับ นะนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงก็เป็นอีกเคสหนึ่งแล้วกันนะครับเอาไว้ให้เพื่อนได้ชมกันเคสนี้ก็ไม่หนักเพราะว่ารู้ตัวก่อนนะครับก่อนที่มันจะพังนะก็ ไม่รู้ละว่าเกิดจากอะไรรถก็แค่หมื่นกว่าโลนะครับอาจจะด้วยช่วงแรกๆอาจจะลืม service เลยระยะบ้างหรือเปล่านะครับหรือไปเจอไส้กรองไม่ดีน้ำมันเครื่องไม่ดีบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่คันนี้จบเรียบร้อยนะครับยังไงก็ใครสนใจอยาก ซ่อมนะครับรถมีอาการไม่ดีปรึกษาก่อนเอารถเข้ามาดูเบื้องต้นก่อนเราจะวินิจฉัยให้เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับว่ารถควรรื้อเลยไหมหรือควรทำอะไรก่อน นะครับโอเคยังไงก็ฝาก Channel เราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ JayVtecShop Channel ช่วงนี้จะมาถี่เลยนะเนี่ยมาแบบทีทีเดือดเดือดเลยนะครับ JayVtecShop นะครับสาขาสายสี่ JayVtecShop สาขาบางแสนนะครับ BBC Big Bike ชลบุรีอยู่ที่สาขาบางแสน BS_POWDERCOAT อยู่ที่สาขาบางแสนนะครับคลิปนี้ก็ จบประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์ไว้นะครับอยากดูรุ่นไหนอาการไหน รถใครมีอาการแปลกๆยังไงลองมาแชร์กัน อาจจะหยิบคอมเมนต์นะครับมาตอบนะฮะสั้นๆนะอาจอาจจะมีมาบ่อยหน่อย อาจจะมีคลิปสั้นมากขึ้นนะครับ คือคอมเมนต์มาอันไหนที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเนี่ย ผมก็จะหยิบมาตอบทีละ คอมเมนต์แล้วกันนะ โอเค อี พี นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ